สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวกับน้ำพริกปลาร้าต้มกระเจี๊ยบแล้วก็ทอดปลานิลกับปลาหมอนะคะไม่ใช่ปลาหมอปลาสลิดนะคะปลาสลิดแดดเดียวมิ้นทำเองนะคะ นี่น้ำพริกปลาร้า น้ำพริกปลาร้าที่เราชอบกินกันนะคะ ยังไม่รู้เลยนะคะหน้าตาของปลาร้าเป็นยังไงนะคะ นี่ ขยำนี้เลย มะเขือเทศเนี่ยจิ้มน้ำพริกอร่อยมาก นี่ค่ะ จิ้มน้ำพริกแบบนี้เลย ต้นหอม ต้นหอมนี้เพิ่มความเผ็ดนะคะ อร่อยมาก อันนี้ปลาสลิดนะคะ ปลาสลิดแดดเดียวซื้อมาแบบสดแล้วก็เอามาตากแดดเอง ต้มกระเจี๊ยบ ต้มใบกระเจี๊ยบ อร่อย ใบมันนี่อร่อยมากเลยนะคะ เอามากินกับน้ำพริก นี่ ปลาก็กรอบมาก มะเขือเทศอร่อย อันนี้หัวไชเท้าดองนะคะ เดี๋ยวทุกคนจะคิดว่ามินกินดิบ คิดว่ามินกินสด มะเขือเปราะ ถ้าเป็นบ้านมีนะคะ ไม่สามารถใช้ช้อนกลางซดได้นะคะ คือจะต้องมีช้อนแบบว่า คือมาอันเนี้ย คือห้ามซดอ่ะ มือกินข้าวมือนะคะ แต่ว่าช้อนกลางก็คือช้อนกลางนะคะ แต่เนี้ยมันกินคนเดียวซดได้ แต่ถ้าเกิดที่บ้านอ่ะ ห้ามซดนะคะ อันนี้หมายถึงบ้านมีนะบ้านคนอื่นไม่รู้ ซิน ตักข้าวให้พี่หน่อยตักข้าวมาให้พี่หน่อยข้าวอันเนี้ยพี่จะกินกับอันเนี้ย ผักชีเนี่ยหอมอะ ร้อนไหม
ระวังร้อน
เลือกเลย
จะได้ล้างหม้อเลย
กินไม่หมด ได้นะ
จะได้ล้างหม้อเลย
เบิ้ลข้าวนะคะ เมื่อกี้กินข้าวเย็น อันนี้กินข้าวร้อน จะกินกับต้มกระเจี๊ยบใส่หน่อยหนึ่ง นี่นะคะ ใบกระเจี๊ยบ ปกติถ้าเป็นคนไทยเรานะคะก็จะกินลูกมันใช่ไหมคะ อันนี้ คนพื้นบ้านนะคะเขากินใบนะคะ นี่ ขยำแบบนี้เลย เนี่ย กินแบบนี้เลยนะคะ นี่แล้วก็กินกับปลานะคะ ปลาสลิด ใบกระเจี๊ยบนี่คือแซ่บที่สุด ใครชอบกินใบกระเจี๊ยบขอเสียงหน่อยนะคะ อันนี้กินแบบไม่ใส่น้ำพริกนะ อร่อยมาก ปลาแบบหวานมาก แถวบ้านมิ้นกินแบบนี้จริงๆอันนี้กินให้ดูนะคะเผื่อแบบว่ารุ่นลูกรุ่นหลานนะคะไม่เคยเจอนะคะจะได้เห็นไว้ว่าคนสมัยก่อนอ่ะเขาน่าสงสารแค่ไหนไม่มีช้อน เขาไม่ใช่ไม่มีช้อนหรอก เขากินแบบนี้ มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ใครเป็นแบบว่าแนวพูดดีนี้ดูคลิปนี้ไม่ได้เด้อ เขาก็จะขยะแขยง นี่ ท้องปลา ไม่ปลาละ ปลาทอด ไม่ค่อยกรอบอะ นี่ ใครคิดถึงบ้านนะคะมาดูคลิปนี้ จะได้คิดถึงบ้านหนักกว่าเดิม เนื้อปลานี่อร่อยอร่อย โอเคค่ะหมดแล้วค่ะ วันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากที่รับชมนะคะฝากติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย